ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งยังมีเด็กชายกำพร้าคนหนึ่งชื่อว่าเสียง เสียงนั้นมีความฝันอยากจะเป็นผู้ร่ำรวย แต่ตนเองนั้นเกิดอยู่ในครอบครัวที่มีฐานะยากจน แถมพ่อแม่ก็ต้องมาจากไปอีก จั่งเฮ็ดให้เสียงบ่มีเงิน แม้แต่จะเข้าฮ่ำเฮียนเลย เมื่อเป็นแนวนั้นจั่งเฮ็ดให้เสียงดิ้นรนเฮ็ดเวียกทุกอย่างที่ชาวบ้านจ้างวาน เพื่อนำเงินที่ได้มาซื้อข้าวซื้อน้ำไว้กิน พอกุ้มไปวันๆ อยู่มามื้อหนึ่ง ในขณะที่เสียงกำลังมาแต่เก็บฟืน ก็ได้เจอกับบิ๊กแบ็กที่กำลังจะย่างไปโฮงเฮียน บิ๊กแบ็กเมื่อเห็นเสียงก็ได้เว้ากับเสียงออกไปว่า เสียง แต่ละมื้อเวียกของมึงคือสิมีแต่เลาะเก็บฟืนน้อ และไปเลาะฮับจ้างหาเงินไปวันๆ มึงบ่คิดสิไปฮ่ำเฮียนหาความฮู้ เพื่อจะได้เฮ็ดเวียกบ่อนดีๆ มีเงินคำใช้นำเขา โอ้ย เสี่ยวเอ๋ย คันกูไปเฮ็ดแบบนี้ สิเอาเงินคำมาแต่ไสซื้อข้าวซื้อน้ำ บ่ต้องเว้าเถิงดอก อันเรื่องเฮียนนั่น เงินสิซื้อปึ้มซื้อสอ เครื่องเข้าเฮียนก็บ่มี เออ ก็แม่นความมึงอยู่ได๋น้อ แต่ถ้ามึงเฮ็ดหาพอแต่กุ้มอยู่กุ้มกินแบบนี้ จั่งใดมึงสิมีเงินเก็บเอาไว้ใช้ในอนาคต บาดเจ็บเป็นอีกแฮ่งยุ่งยาก สิเอาเงินมาแต่ไสมาປິ່นปัว หั่นเต มึงเว้าก็ถืกความมึงหั่นละ เพราะว่ากูเองก็มีความฝัน อยากเป็นผู้ร่ำรวย มีครอบครัวที่อบอุ่น มีเวียกเฮ็ดงานทำที่มั่นคง แต่มันคงจะเป็นไปบ่ได้ดอก คันมึงได้แต่คิดแบบนี้ ความฝันของมึงบ่มีวันเป็นจริงดอก เอาแบบนี้สา กูว่าให้มึงไปหาเงินอยู่ในเมืองใหญ่เป็นสัง เพราะว่าอยู่ในเมืองใหญ่มันก็จะมีโอกาสหาเงินได้หลายกว่าอยู่บ้านเฮา เพราะว่ามันมีเวียกหลายอย่างให้มึงเลือกตามที่มึงถนัด โอ้ แม่นความมึงได๋น้อเสี่ยว แต่กูหั่นติบ่เคยไปเมืองใหญ่นำเขาจักเทื่อ เออนะ ถ้ามึงบ่กล้าตัดสินใจ ความฝันของมึงที่อยากจะเป็นผู้ร่ำรวย จะบ่มีวันเป็นจริงได้ดอก เท่านี้ล่ะ กูสิไปโฮงเฮียนก่อน เดี๋ยวบ่ทันเข้าห้องเฮียนนำเขา จักหน่อยนายครูสิให้กูยืนขาเดียวอีก โอเค ขอบใจเพื่อนที่แนะนำความสว่าง เมื่อเว้าจบ เสียงก็ได้แบกฟืนของตนกลับบ้าน พอมาฮอดเฮือน เสียงก็ได้นั่งคิดและทบทวนเรื่องราวที่บิ๊กแบ็กแนะนำมาอย่างตั้งใจ ก่อนที่เสียงจะจ่มพึมพำคนเดียวออกไปว่า บักบิ๊กมันเว้ามาก็เป็นตาน่าคิดอยู่ได๋ ถ้าเฮาอยู่จุดเดิมและเฮ็ดเวียกเดิมๆ เฮาก็จะอยู่จุดเดิมๆ บ่มีโอกาสเปลี่ยนตัวเอง หรือพลิกตัวเองให้เป็นคนที่ร่ำรวยได้ แต่ถ้าเฮาไปเมืองใหญ่แล้วเฮาสิใช้ชีวิตแบบใด พี่น้องพี่นุ่งก็บ่มี เพื่อนของเฮาก็บ่มี ละเมื่อเฮาไปฮอด เฮาสิไปพักเซาอยู่ไส เอาก็เอาหวา ไปตายดาบหน้าเอาดีกว่า เป็นจั่งใดค่อยว่ากัน นั่นล่ะครับ เสียงเมื่อตัดสินใจได้แล้ว ก็ฮีบฟ้าวกะเกียมเครื่องของเพื่อที่จะออกเดินทางตั้งแต่เช้า ด้วยความหวังว่าการไปเมืองใหญ่จะช่วยเปลี่ยนชีวิตของตนเองได้ เมื่อกะเกียมเครื่องของแล้วแล้ว เสียงก็ได้นอนพักผ่อน เช้าวันถัดไป เสียงก็ได้ตื่นตั้งแต่เช้า แล้วก็มุ่งหน้าเดินทางไปเมืองใหญ่ด้วยรถเมล์และบ่โดนเสี่ยงก็เดินทางมาฮอดเมืองใหญ่จังเฮ็ดให้เสี่ยงตกตะลึงกับสภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากบ้านนอกของเขาหลาย เพราะว่าเมืองใหญ่เต็มไปด้วยผู้คนรถลานพาหนะ และเต็มไปด้วยสิ่งสกปรกและควันมลพิษที่ทำให้เสี่ยงเหม็น ซึ่งแตกต่างจากบ้านนอกของเขาอย่างสิ้นเชิง และสิ่งที่น่าตกใจไปกว่านั้นเสี่ยงบ่ฮู้ว่าสิไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสและบ่ฮู้ว่าสิไปพักเซาอยู่ไสเพราะว่าอยู่เมืองใหญ่เสี่ยงบ่มีเพื่อน และบ่มีไผสนใจตนเลย ก่อนที่เสี่ยงจะจ่มพึมพำออกไปว่า
ตายตายบาดนี้ตายโลด บัดกูเดินทางมาฮอดเมืองใหญ่ก็บ่ฮู้ว่าสิไปทางใด และกูจะไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสพักอยู่ไสอยู่กินจั่งใดคันฮู้แบบนี้กูบ่มาดีกว่าคันสิกลับเมือบ้านก็บ่มีเงินจ้างเขา ตายตายแบบนี้เว้ามาแล้วจะแม่นท้อเด้และตอนนี้กูก็เริ่มหิวแล้วเงินสิซื้อข้าวซื้อน้ำก็บ่มี
นั่นล่ะครับเสี่ยงเริ่มท้อและรู้สึกว่าตนคิดผิดที่มาหาเงินอยู่เมืองใหญ่และโดยความหิวจนทนบ่ได้เสี่ยงจึงได้เลาะขอข้าวขอน้ำนำคนแปลกหน้าเพื่อที่พวกเขาจะช่วยตนได้เสี่ยงเลาะขอความช่วยเหลือนำผู้คนจำนวนหลาย แต่ก็บ่มีไผยื่นมือเข้ามาช่วยเสี่ยงเลย เมื่อเป็นแนวนั้นก็ยิ่งเฮ็ดให้เสี่ยงรู้สึกท้อแท้หนักขึ้นกว่าเดิม และก็รู้สึกหิวและอ่อนแรงมากขึ้น ก่อนที่เสี่ยงจะมานั่งจ่มคนเดียวอยู่ข้างกองขยะออกไปว่า
โอ้ยย่างมาทั้งวันแล้ว เมื่อยก็พอเมื่อย หิวก็พอหิว และชีวิตของกูสิมีเพียงส่ำนี้บ่หนีออกจากบ้านเพื่อมาหาเงินอยู่ในเมืองใหญ่บ่ฮู้ว่าสิไปทางใดหิวจนไส้สิขาด ก็บ่มีไผใจดี คิดจะยื่นมือเข้ามาช่วยเฮาเลย มีแต่คนเห็นแก่ตัวทางนั้นบ่คือบ้านนอกของกูจักหน่อย มีหยังก็ช่วยเหลือกันเฮามีผักป่าเขามีซี้นมีปลาก็สามารถแลกเปลี่ยนกันกินได้ซึ่งแตกต่างจากเมืองใหญ่บ่มีเงินซื้อก็บ่ได้กินละเฮาสิเฮ็ดจั่งใดหนอถ้าเป็นแบบนี้เฮาคงจะอดตายแน่นอน
เมื่อเว้าจบเสี่ยงโดยความที่เมื่อยล้าเพราะย่างมาทั้งวันและบ่ทันได้กินหยังลงท้องเลย จังเฮ็ดให้เสี่ยงนอนจับไข้อยู่ข้างกองขยะโดยที่ผู้คนย่างผ่านไปผ่านมาเป็นจำนวนหลาย ก็บ่มีไผจักคนที่คิดเขาจะไปช่วยเสี่ยงเลย เพราะพวกเขาคิดว่าเสี่ยงนั้นอาจจะเป็นเด็กพเนจรเลาะคุ้ยเขี่ยหาอาหารอยู่ในกองขยะกินไปวันๆเฮ้ยเว้าแล้วก็เป็นตาสงสารเสี่ยงเนาะครับเนาะเช้าวันถัดไปในขณะที่เสี่ยงกำลังนอนจับไข้อยู่ข้างกองขยะก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าสุดาที่กำลังย่างผ่านมาเพื่อที่จะไปเฮ็ดเวียกตามปกติก็ได้มาพบกับเสี่ยงซึ่งเวลานี้อาการของเสี่ยงนั้นบ่ค่อยสู้ดีปานใด เมื่อเห็นแนวนั้นสุดาที่ย่างผ่านมาก็เกิดความสงสาร ก่อนที่จะนำโตเสียงส่งโรงพยาบาล เพื่อทำการรักษาและປິ່ນປົວ และเวลาก็ได้ล่วงเลยไป2 วัน ก็ได้เฮ็ดให้เสียงตื่นขึ้นมาพร้อมกับหายดีเป็นปกติ เสียงได้เจอกับสุดาที่นั่งเฝ้าตนเป็นเวลา2 วัน จั่งเฮ็ดให้เสียงฮู้สึกประหลาดใจ ว่าเป็นหยังจั่งมีคนใจดีให้ความช่วยเหลือแก่ตน ทั้งๆที่ตนก็เป็นคนแปลกหน้าและบ่มีหยังแลกเปลี่ยนเลย ก่อนที่สุดาคนแปลกหน้าจะถามเสียงออกไปว่า
เอ้าคุณฟื้นขึ้นมาพร้อมทั้งหายดีเป็นปกติแล้วบ่
ใช่แล้วครับ ผมหายดีเป็นปกติแล้ว ละคุณเป็นไผมาอยู่นี่ได้จั่งใด
อ๋อ ดิฉันชื่อสุดาเฮ็ดเวียกขายเสื้อผ้ามือสอง อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลนี่ล่ะ ดิฉันเห็นคุณนอนจับไข้บ่ฮู้สติ อยู่ข้างๆกองขยะ ดิฉันจึงนำคุณส่งโรงพยาบาล เพื่อປິ່นปัวน่ะ และตอนนี้คุณก็หายดีแล้ว ดิฉันขอกลับไปขายเครื่องมือสองก่อนเด้อ และค่าหวานค่ายาดิฉันก็จ่ายให้คุณหมดแล้ว
อ๋อ คุณเองบ่ที่เป็นคนช่วยผมไว้ ขอบใจหลายๆเด้อ ถ้าบ่ได้คุณช่วยผมไว้ ป่านนี้ผมอาจจะตายไปแล้ว
บ่เป็นหยังดอก ตอนนี้คุณปลอดภัย ดิฉันก็ดีใจแล้ว และคุณเป็นคนมาแต่ไสจั่งใดจึงได้ไปนอนอยู่ข้างกองขยะแบบนั้น
อ๋อ ผมมีชื่อนามว่าเสียง ผมเป็นคนมาจากบ้านนอก และผมก็ได้มาเมืองใหญ่นี้เป็นครั้งแรก เมื่อผมมาฮอดเมืองใหญ่ผมก็งงปานไก่ตาแตก บ่ฮู้ว่าสิไปทางใด พี่น้องเพื่อนฝูงก็บ่มี และเงินที่จะจ้างรถกลับบ้านก็บ่มีจักกีบ ผมจึงได้ซัดเซพเนจรไปตามทางเรื่อยๆ เพื่อหาเวียกเฮ็ดงานทำและขอความช่วยเหลือนำคนแปลกหน้า แต่ก็บ่มีไผยื่นมือเข้ามาช่วยผมเลย จั่งเฮ็ดให้ผมหิวและเมื่อยล้า ก่อนที่จะหมดสติไปข้างกองขยะที่คุณว่านั่นล่ะ
โอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง และตอนนี้คุณได้เวียกเฮ็ดแล้วบ่
ยังเลย คุณพอสิมีเวียกให้ผมเฮ็ดอยู่บ่ครับ
ถ้าคุณยังบ่ทันมีเวียกเฮ็ด ให้คุณมาเฮ็ดเวียกอยู่นำดิฉันก่อนก็ได้ ถ้าคุณหาเวียกได้ คุณก็ไปเฮ็ดเวียกของคุณเอง ดิฉันก็บ่ได้ว่าหยัง
โอ้ คุณสุดา คุณเป็นคนดีจริงๆ ขอบใจหลายๆเด้อที่เมตตาผม
ตอนนี้พวกเฮากลับมาเฮือนเช่าของดิฉันก่อน เพราะว่าคุณคงจะหิวน่าดู
เมื่อสนทนากันแล้วสุดาก็ได้พาเสี่ยงกลับบ้านเช่าของตน พอมาฮอดสุดากับเสี่ยงก็ได้พากันนั่งกินข้าวพร้อมสนทนาเพื่อถามสารทุกข์สุขดิบออกไปว่า
เสี่ยง คุณคิดจั่งใด คุณจึงตัดสินใจออกมาหาเงินอยู่เมืองใหญ่
ก็เพราะผมมีความฝันอยากจะเป็นผู้ร่ำรวยหั้นติ เพราะว่าผมอยู่บ้านนอก ผมได้เฮ็ดทุกอย่างเพื่อรับจ้างหาเงิน แต่ก็ได้เงินเพียงเล็กน้อย พอแต่ได้จ่ายไปวันๆ บ่พอสิมีเงินเก็บและร่ำรวยได้ หลังจากนั้นผมก็ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนของผม ให้มาทำงานอยู่เมืองใหญ่ เพราะว่าอยู่เมืองใหญ่มีเวียกตั้งมากมาย แถมยังได้เงินดี ผมจึงได้ตัดสินใจมา ละคุณเด
ดิฉันเองก็เป็นคนอยู่บ้านนอกเช่นเดียวกับคุณหั้นละ ดิฉันออกมาหาเงินอยู่เมืองใหญ่เป็นครั้งแรก ชีวิตของดิฉันก็คล้ายคือกับคุณ แต่ดิฉันก็บ่ยอมท้อ หาเวียกเฮ็ดเป็นเวลาดนเติบ จนดิฉันได้มาขายเครื่องเก่ามือสอง จั่งเฮ็ดให้ดิฉันพอมีเงินเก็บอยู่บ้าง และความฝันของดิฉันในภายภาคหน้า ดิฉันคิดว่าจะขยายร้านขายเสื้อผ้ามือสองให้ได้ 2 หา 3 สาขาเพื่อเพิ่มรายได้
โอ้ ดีเลย ผมจะตั้งใจช่วยคุณขายเครื่อง เพื่อตอบแทนบุญคุณที่คุณช่วยผมไว้ และให้โอกาสผมได้เฮ็ดเวียกนำ นั่นล่ะครับ เสี่ยงรู้สึกขอบคุณ และประทับใจในความดีของสุดา พวกเขาทั้งสองลมกันมากขึ้น และเข้าใจกันมากขึ้น พวกเขาทั้งสองเฮียนฮู้ และแลกเปลี่ยนบทเรียนในการขาย จนทั้งสองเกิดความชำนิชำนาญในการขายเครื่อง และเฮ็ดให้พวกเขาทั้งสองสนิทสนมกันหลายขึ้น และมีความสุข เช้าวันถัดไป เสี่ยงพร้อมด้วยสุดาก็ได้ตื่นตั้งแต่เช้า เพื่อที่จะมาขายเครื่องเก่ามือสองด้วยความตื่นเต้น และมีหวัง เมื่อมาฮอดฮ้าน เสี่ยงก็บ่รอช้า ฮีบฟ้าวโปรโมทขายสินค้าทันที สบายดี สวัสดีลูกค้าที่น่าฮักทั้งหลาย มื้อนี้เสี่ยงมีเครื่องเก่ามือสอง มีแต่โตงามๆ บ่เป็นรองไผแน่นอน มีทั้งส้ง มีทั้งเสื้อที่ใส่ได้ และดูดีมีระดับ ได้โปรดขยับมาใกล้ๆ อย่าฟ้าวย่างหนีย่างกาย ถ้าไผซื้อซ้ำเป็นโตสุดท้าย พวกเฮาก็ใจดีแถมฟรีไปเลย สลิปกาแมวแลบลิ้น ที่ผ่านการใช้งานมาเป็นปี ฮับฮองเลยว่าของดีมีคุณภาพแน่นอน
โอ้ เจ๋งว่ะ แฟนใหม่บ่หั้น คือโปรโมทขายสินค้าคักแท้
บ่หนา คนของใจซื่อๆ
โอ้ย คนของใจเพิ่นว่า สงสัยมักเขาแหละน้อ กูเอาส้งกับเสื้อเด้อแนวละโต
ได้ครับ 70,000 กีบครับผม
ส่วนผมเอาสองชุดเด้อ เอาสีเหลืองกับสีเขียว งามหลาย ชุดนี้สิเอาไว้ใส่ไปหลิ้นบุญเดือน 3
ได้ครับ ถ้าเอาสองชุดเป็น 120,000 กีบครับผม
ส่วนกูถ้าเอาโตสุดท้ายเด้อ เพราะว่าจะได้ของแถมเป็นสลิปกาแมวแลบลิ้น ที่ผ่านการใช้งานมาโดน นี่เหรอเขาจะว่าของแท้ ของมีคุณภาพ
ได้เลยครับผม บ่มีปัญหา
นั่นล่ะครับ เสี่ยงกับสุดาขายเครื่องเก่ามือสองบ่พอเท่าใด ก็มีคนจำนวนหลายมาซื้อเครื่องเก่ามือสองของพวกเขาจนหมดเกลี้ยง จั่งเฮ็ดให้พวกเขาทั้งสองได้กำไรจากการขายในครั้งนี้หลายพอสมควร จั่งเฮ็ดให้สุดาดีใจและฮู้สึกปลื้มใจเป็นอย่างมากที่ได้เสี่ยงมาขายเครื่องนำ และเวลาก็ได้ล่วงเลยไป 3 ปี ย้อนการขายดับขายดี จั่งเฮ็ดให้พวกเขาทั้งสองได้กำไรอย่างหลวงหลาย และก็ขายจนหมดเกลี้ยงทุกๆวัน จั่งเฮ็ดให้พวกเขาทั้งสองร่ำรวยและมีเงินเก็บอย่างหลวงหลาย เสียงเมื่อเห็นว่าตนเองมีเงินคำแล้ว ก็บ่เคยลืมบุญคุณที่สุดาซ่วยตนไว้ในเมื่อก่อน จนตนเองมาฮอดจุดนี้ ซึ่งก็เป็นจุดที่ดีที่สุดสำหรับตน และเพื่อตอบแทนบุญคุณของสุดา และเพื่อทำความฝันของทั้งสองให้เป็นจริง เสี่ยงจึงได้ขยายสาขาฮ้านขายเครื่องเก่าของสุดา ออกเป็นหลายสาขา บ่ว่าภายในและนอกประเทศ บ่ว่าจะเป็นโตเกียว ปารีส และกรุงดอนตอม จั่งเฮ็ดให้พวกเขาทั้งสองร่ำรวย มีเฮือนหลังใหญ่ รถหรูและของหรูๆอีกมากมาย ก่อนที่เสี่ยงจะเว้ากับสุดาด้วยความดีใจออกไปว่า
สุดา พวกเฮาทั้งสองเคยพบอุปสรรคในเมื่อก่อนตั้งมากมาย แต่พวกเฮาทั้งสองก็ผ่านมันมาได้ จนพวกเฮาทั้งสองร่ำรวย มีเฮือนหลังใหญ่ และของหรูตั้งมากมาย และผมก็แสดงความขอบคุณที่คุณเฮ็ดให้ผมมีวันนี้
บ่เป็นหยังดอก ถ้าบ่มีคุณ ดิฉันก็คงจะบ่สามารถขยายฮ้านค้าขายเครื่องเก่ามือสองไปหลายสาขาได้ เป็นย้อนพวกเฮาสองคนซ่วยกันเฮ็ด ซ่วยกันเก็บออม และซ่วยกันขาย พวกเฮาจึงร่ำรวยมีเงินคำ และฮ้านค้าหลายสาขาแบบนี้
แม่นแล้ว ตอนนี้พวกเฮาก็ประสบผลสำเร็จในชีวิตแล้ว มีเงิน มีทุกอย่าง แต่เมียของผมหั้นติ ผัดบ่มี ผมเลยอยากขอคุณมาเป็นเมีย จะได้อยู่บ่
สุดาเมื่อได้ยินแนวนั้นก็ดีอกดีใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่จะตอบเสี่ยงด้วยความดีใจออกไปว่า
แอะแอะแอะ ฮู้สึกหมานเว้ย เป็นก็เป็น
หลังจากนั้นเสี่ยงก็ได้อยู่กินเป็นผัวเมียกันกับสุดา เป็นครอบครัวที่อบอุ่น มีความสุขอย่างยิ่งใหญ่และมีผลสำเร็จ จบบริบูรณ์